ไม่รู้ว่า ดาวพวกนั้นอยู่ไกลแค่ไหนนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวนี่เลยดูนี่เลย
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันเดินทางไขว่คว้ามาโดยตลอด
นี่ของโทรศัพท์ของทรู พอดีตอนบ่ายๆตอนที่
แต่ก็ไม่เคยได้
ก็ไม่บ่ายเท่าไหร่ครับ บริษัททรูนี่เขามาแจกนี่เลย
บางดวงพอจะได้
เขาไม่ได้แจกนะครับ
มันก็ตกซะก่อน
เอาเครื่องตัวเก่านะครับ ไปแลก ใหม่นะครับ เป็นเงินตัวเก่ารุ่นไหนก็ได้ครับ รุ่นอะไรก็ได้ รุ่นเก่าๆ รุ่นไม่ใช้แล้ว อยู่ที่บ้าน
ดวงนี้ล่ะ
ก็สามารถแลกได้100แล้วก็ ตังอีก300 แล้วก็
ฉันก็ไขว่คว้า
รวมทั้งหมดก็เป็น 600ครับ
ตามหาหวานใจของฉันมาตลอดชีวิตเหมือนกัน
600 กว่าบาท ก็เติม ทางบริษัทเขาได้เติมตังให้ด้วย300แล้วก็มีตังในโทรศัพท์ด้วย 300นี่มาดูกันเลยครับนี่ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้
แต่หัวใจของเธอ เป็นดวง
นี่เลย นี่เรามาดูแล้วครับ มีอะไรบ้างนี่เลย นี่อันนี้ก็โอ้โหค่อนข้างดีเลยทีเดียว นี่ของ ทรู เป็นอันนี้ชื่อ ทรู ด้วยนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่สายชาร์จก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นี่ หูฟังครับ ในกล่องก็ใน
ถ้าฉันเป็นหวานใจของนาย
เพิ่งได้มา ครับนี่เลย
งั้นนายก็
นี่เลยมีสมุดทรู
เป็นนายติดระเบิดของฉัน
แกะกล่องเลยครับนี่
หวานใจ นายติดระเบิด
มีข้อมูลเอกสารอยู่ในนี้
เท่ไปเลย
เขาลงทะเบียนให้แล้วนะครับ ลงทะเบียนซิม2แฉะเนี่ยลงทะเบียนซิมเลย
เวลาของเรา เริ่มต้นแล้ว
แล้วก็ให้ซิมมาด้วย ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ งั้นเรามาดูเครื่องกัน นี่ครับตัวเครื่องเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่ ค่อนข้างดี รูปทรงสวยบางครับ นี่ ดูหลังด้านหลังครับ นี่ทรู ก็ราคาก็สมนะครับ ก็สวย สเปคสวย สภาพก็ ดูดีครับ ค่อนข้างสวย ก็เหมาะมือกับมือ ตอนเวลาเราถือเลยทีเดียว ใส่ถุงกางเกงก็ น่าจะไม่มีปัญหาถ้ามีคนมีกระเป๋ามีเคสอะไรก็ น่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ถึงไม่ได้อะ
นี่ด้านหลังก็นี่ ชาร์จแบตเสียบ USB หูฟัง เนี่ยมีแฟลชด้วยครับแฟลชตรงนี้ ดูกันว่าแกะ ผมว่าน่าจะแกะได้อยู่นะ แกะเดี๋ยวสักแป๊บ ลองแกะดูครับ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย ทรูครับ 2ซิม สำหรับซิม ทรูนะครับ ใส่ซิม ทรู น่าจะใส่แต่ซิม ทรู เห็นเขาบอกมาอย่างนั้น นี่ก็ไม่มีอะไรครับ กรอบก็ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ผู้กำกับต้อมารุตเปิดทางให้ปูไปรยาและอ๋อมอรรคพันธ์เล่นฉากหวานกันอย่างเต็มที่ ว่าแต่ปูโหดไปไหมคะเนี่ย
งั้นเรามาดู
ขั้นพระเอกของเราตกเตียงเลยนะเนี่ย
ข้อมูลกันในเครื่องว่ามีอะไร
คุ้มค่าการรอคอยแน่ค่ะฉากนี้ในละครดั่งสวรรค์สาปต้องบอกว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้เขาเข้าใจหาเรื่องแกล้งหยอกกันจริงๆเอะอะแล้วก็ยอดเดี๋ยวกอดซึ่งฉากนี้ผู้กำกับต้อมารุตให้อ๋อมอรรคพันธ์และปูไปรยาเล่นเองได้เลยเต็มที่ค่ะ
ปั๊บนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ก็มา ฟับ มีอะไรบ้างอ๋อไอ้นี่อะไร
แฟนๆจะได้เห็นมาดทะเล้นสุดน่ารักของอ๋อมในฉากนี้แหละค่ะส่วนปูนั่นแหละคะเธอคนนี้เขามาสายโหดพี่อ๋อมเลยรับไปเต็มๆค่ะ
อ๋อไอ้นี่ Facebook ที่ พอดีเข้า Facebook ค้างไว้นะครับก็ เพิ่งเข้าลองเข้าดู
ว่าต้อชอบให้มีแบบ improv
ก็ ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะ
มีอ๋อมแบบทำอะไรน่ารักน่ารัก
แตะนิดเดียวเนี่ยไปละ
เดี๋ยวพอหมด dialogue แล้วอ่ะ
รอก่อน
อ๋อมไม่ต้องบอกน้องปูนะว่าจะทำอะไรคิดเอาเองเลยว่าทำอะไรต่อ
นี่ ก็
แล้วผมทำอะไรอ่ะแล้วตัวเขาก็จะไม่รู้เรื่อง
ดีนะครับ ก็เหมือน Android ทั่วไป
มากระซิบบอกอ๋อมเดี๋ยวพอปูเขานอนบนเตียงเนี่ยเขาหลับอยู่นะผมก็โดดขึ้นไปบนเตียงเลยนะไม่ได้บอกเขาก่อนนะพอมาถึงตกใจ
เนี่ยเข้าอีกละ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอะไร ตอนซื้อมาครั้งแรกเราต้องอันนี้ก่อนนะครับ
มันจริงมากครับ
เราจะดูพวก YouTube เนี่ย เราต้องไปโหลด YouTube มาเนี่ย
ว่าในซีนก็จะหลับแล้วอะไรเงี้ย
ใส่เมลใส่อะไร โหลด Google Chrome เล่น LINE ก็ได้
มาติดตามความสนุกของดั่งสวรรค์สาปกันต่ออีกสักครู่ค่ะ
ดูทีวีออนไลน์ได้ครับนี่อะไรเนี่ย โทร โทร นี่ก็เป็นเครือข่ายโทรอะไรยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ตั้งอะไร เพิ่งได้มาใหม่ๆ ก็มีตั้งนิดนึง แต่ยังไม่ได้ อันนี้อะไร กับแบตเตอรี่คู่หาคู่ซิม ก็มี เหมือนเครื่อง Android ทั่วไปครับ นี่ก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หน้าตาสวย อันนี้เป็น Wi-Fi Bluetooth การใช้ข้อมูล เพิ่มเติมอุปกรณ์ รูปแบบไฟ เนี่ย ดูนะฮะ ค่อนข้างดี นี่เลยการตั้งค่าตำแหน่งเฮ้ย Pro Studio Bluetooth เปิด นี่ Wi-Fi ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ห้องแล้ว ก็เล่นดีเลยทีเดียว Facebook ในการตั้งค่าต่างๆของเครื่องครับ
สู้ๆลูก
นี่
ปล่อยให้ลูก
นี่มาดูกล้องปึ๊บ
แล้วคุณจะเห็นว่าเขาทำได้มากกว่าที่คิด โอวัลตินเชื่อในทุกการเรียนรู้
นี่กล้อง ก็ น่าจะชัดนะครับ ชัดค่อนข้างชัดเลยทีเดียว ก็สมราคา ของ True
มาที่ฉากอารมณ์ของนางเอกปูไปรยากันบ้างนะคะ
กล้องหน้า นี่เลย
ฉากนี้ต้องบอกว่าสวยท้าแดดจริงๆค่ะ
กล้องหน้า นี่กล้องหน้า
พักความหวานมาให้กำลังใจนางเอกปูไปรยากันต่อในฉากนี้ของละครดั่งส วรรค์สาปค่ะ อยู่กลางเรือคนเดียวปูบอกเลยว่าทั้งวังเวงแล้วก็แอบกลัวตกน้ำอยู่เหมือนกัน
จากกล้องแล้วก็ ปั๊บ มา
แต่ที่ปูยกให้เป็นโจทย์สุดท้าทายที่ต้องถ่ายทอดกลางแดดเปรี้ยงเนี่ยก็คือการเปลี่ยนอารมณ์สลับไปมาแบบนี้แหละค่ะ
ตัวนี้ Gmail Gmail ไปที่ Facebook เล่นเฟซได้ครับเล่นเฟซ
เรือ
ร้อนมาก
มาก เห็นหน้าพระเอกดีใจละลื่น
มาดูกันนี่ก็ รูปแบบหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็มองหาเวทีดอกไม้ตายแล้วเห็นหน้าอติเทพกรี๊ดคือซีนอะมันสวยแต่อากาศมันไม่เชิญชวนตามแต่ว่าซีนสวยมาก
นี่ โอ้ นี่ ก็ ถามว่าเร็วไหม
ดอกไม้เนี่ยสวยเพราะว่ากล้องสูงยิงผ่านสะพานลงไปแล้วแบบเรือลอยอยู่กลางน้ำอะไรเงี้ยครับสวยดีครับครับก็ฝากละครหนังสวรรค์สาปนะครับตอนนี้ก็กำลังออกอากาศก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีฉาก
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ดีครับก็ใช้ดี ใช้ดีเลยทีเดียว นี่เป็นอย่างนี้
กุ๊กกิ๊กเพิ่มมากขึ้นฉาก ต้องปะทะอารมณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามชมละครเรื่องนี้ด้วยนะครับกับดั่งสวรรค์สาปครับ
นะจากเฟซแล้วก็มา
สาเหตุอะไรที่ดาหวันต้องกลัวอติเทพขนาดนี้ รอติดตามในดั่งสวรรค์สาปคืนนี้นะคะ ละครมนรักเพลงผีบอกลงจอ 7สีตอนแรกเย็นวันพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นไฟล์เพลง MP3
พร้อมกับนักแสดงรับเชิญเคลลี่ธนภัทรรออยู่เลยค่ะ
ฟังเพลงอะไรเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีเพลงครับ ยังไม่เอาเพลงอะไรลงเลย
กองถ่ายละครมนรักเพลงผีบอกได้หนุ่มหล่อเคลลี่ธนภัทรมาร่วมแสดงรับเชิญในบทบาทท่านยมบาล
ก็ อันนี้บันทึก
ผู้ชี้ชะตาการเวกเสียงหวานว่ายน้ำสุชาติค่ะ
YouTube เราไม่รู้ YouTube กัน
เรื่องชุลมุนทั้งป่วนทั้งฮากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ววันพรุ่งนี้ค่ะ
YouTube
เพราะเหตุนี้เองแฟนๆจึงเห็นชยามิชัยและโอวรุฒเป็นบัดดี้คู่หูไปไหนไปด้วยตัวติดกันตลอดเลยล่ะค่ะ
คอยดูครับ จะเร็วไหม ปั๊บ มาแล้ว ปึ๊บ เนี่ยขึ้นหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ยมบาลก็แบบนิ่งๆก็จะพูดสรุปโทษสรุปบุญนะครับก็ดีนะครับแต่ก็รู้เลยว่าโอ้เราห่างเหินมานานจากนั้นเราก็เล่นละครบท
สำหรับคนที่ยังไม่ได้อันนี้นะครับแนะนำ
อารมณ์ดี หัวเราะขำๆพอตอนนี้ต้องมานิ่งๆก็รู้สึก
ก็ดูดีครับ ถ้าอยากไปซื้อมาใช้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
แปลกดี ยืนเมื่อกี้จนแบบเท้าชาเลยเพราะยังไม่ชินไม่ค่อยชินกับการยืนตรงๆนิ่งๆครับฝากด้วยนะครับละครเรื่อง
เหมาะ นี่เรามาหาเพลงอะไรอ่ะ
เพลงผีบอกนะครับก็เป็นละครที่มีเรื่องบันเทิงนะครับตอนต้นเรื่องกับท้ายเรื่องก็อยากให้ดูทั้งตอนต้นจนสุดท้ายเลยนะครับ
เพลง นี่เลย อะไรดีอ่ะ ปั๊บ
และพบกันเย็นวันพรุ่งนี้ในมนรักเพลงผีบอกทางหน้าจอ7สี
นี่
18:30 น.นะคะ
เป็น ทั้งที่ผิดก็ยังรัก
สนามข่าวบันเทิงเช้าวันพรุ่งนี้ ตามจักรจันทร์และคำสิริไปทำบุญวันเกิด
นี่เลยเรามาดูกันเปิดดูกัน
และไปชมภาพน่ารักจากงานปาร์ตี้แมวเหมียว
ปั๊บ
อย่าพลาดกันนะคะ
เรามีเสียงนะครับ เปิดมีเสียงให้ฟังเนี่ย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แน่ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ได้ตั้งนะ ไม่ได้ตั้งให้มันอันนี้ กดปุ่มผิดซะละ เอาไหม เอาไหม ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำของช่อง7 สีนะคะ
แน่เสียงนี่เต็มเลยนะครับเสียง
กันที่การเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ของนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีการลงนามความตกลงและบันทึกความเข้าใจร่วมกัน 4 ฉบับแล้วนะคะ จะได้ร่วมตั้งชื่ พันธุ์กล้วยไม้เดนโดรเบียมประยุทธ์นราพรจันโอชา เพื่อเป็นเกียรติให้กับ
ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะพร้อมทั้งยังได้ไปให้กำลังใจกับนักกีฬา
เนี่ยออก
ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 28
สมกับราคาครับ
การแห่งประเทศไทย
ก็ของศูนย์ของอะไร รับประกัน เล่น รับรอง 3G เนี่ย มีใบมีอะไรให้ด้วย ฟิล์มกันรอยนะครับ ติดเองนะครับ เขามีกล่องในที่ผมซื้อมาเขามีกล่อง ของเนี่ยถือโทรศัพท์เนี่ยผมติดแล้ว ติดฟิล์มติดอะไรเองหมด ไอ้ที่จะติดฟิล์ม ถ้าอยากติดก็ ค่อนข้างก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็อย่าให้มันมีฝุ่นมีอะไรนะครับ ถ้ามีฝุ่นเดี๋ยว ติดไปเดี๋ยวฟิล์มเสียหายแล้วเป็นรอยหน้าจอขูดขีด เดี๋ยวไม่สวย สภาพก็ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวหน้าจอขูดขีด อันนี้มีอะไรเอ่ย นี่เลยคู่มือ
พร้อมทั้งจะมีพิธีลงนามความตกลง
ทรูด้านหลังเป็นทรูนะครับ สมุดคู่มือก็เป็นทรู นี่เลย นี่เหมาะกับตัวนี้เลย เหมือนกันเปี้ย นี่ดูนี่เลย
ความเข้าใจว่าด้วยการท่องเที่ยวทางเรือระหว่างไทยกับสิงคโปร์ บันทึกความเข้าใจสำหรับความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยน
ตอนแรกเปิดเครื่องมามันจะอันนี้นะครับ มันจะขึ้นให้เราใส่เมล ใส่อะไรเนี่ย ถ้าเราจะเข้าดูอะไรให้ใส่เมลใส่อะไร อันนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็ใส่เมลของผมละ ใส่เมลใส่อะไรเรียบร้อย ก็ดู
แห่งประเทศไทยกับทางสิงคโปร์
ความเร็วเช็คความเร็วก็ ปกตินะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
จะได้เข้าร่วมพิธีตั้งชื่อพันธุ์กล้วยไม้เดนโดรเบียมประยุทธ์นราพรจันโอชาและรับมอบใบรับรองพันธุ์กล้วยไม้
แฟลช ไฟฉาย
ผู้นำของประเทศไทย
นี่ เปิดมาแล้วไฟฉายนี่เลย
สิงคโปร์ในครั้งนี้
นี่ ก็สว่างดีนะครับ ค่อนข้าง